สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลอง Google Docs นะครับ ฟีเจอร์ Voice Typing ลองดูว่าเป็นไงนะครับ ก็เปิดเว็บ Google Docs นะครับ Google Docs docs dot google dot com หรือเข้าผ่าน Google Drive ก็ได้นะครับ เข้าผ่าน Google Drive ก็ drive google พวกนี้นะครับ ตามเรื่องตามราวครับ โอเค ผมยังไม่ไปนะ ผมอยู่ที่นี่ แล้วก็ลองสร้างเอกสารใหม่ครับ ฟีเจอร์สร้างเอกสารใหม่อยู่ตรงนี้แล้วนะ blank หรือจะอาจจะเลือก format อื่นก็ได้นะครับ ผมเลือก blank ง่ายๆครับ โอเคนะครับ สมมุติผมตั้งชื่อเอกสารก่อน นะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ Google Doc พิมพ์นะครับ เออขอโทษ ใช้ voice พิมพ์นั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ผมไปกด tools นะครับ voice typing นะครับ จะมีตัวไมโครโฟนออกมานะครับ ถ้าเสียงดังพอ เงียบพอ พูดไม่ได้เร็วเกินไป มันก็จะพิมพ์ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดู ทดสอบการพิมพ์ครับ สาเหตุที่มันไม่รู้จักเพราะว่าภาษา ตอนนี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษ งั้นผมเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เอาใหม่ ทดสอบการพิมพ์ครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไง How about English period period โอเค โอเค พอเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษปุ๊บ มันจะไม่รู้จักแหละความหมายของผมก็คือถ้าเกิดพอพอเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ คือ setting ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่รู้จักเช่นเปลี่ยนบรรทัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดเซตเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว ผมไม่เอาภาษาไทย Hello Elvis Presley ขายขี้หน้า มานีมานะ ปิติ นายก มีเทน เบนซีน คลอโรเบนซีน เศร้าอ่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบแบบแบบ ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้ จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินจะงดงาม จะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอ ประชาชน ก็จริงๆฟีเจอร์นี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ผมคิดว่าค่อนข้าง โอโอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คดูว่าถ้าเกิดผมกลับเป็นภาษาอังกฤษแล้วเป็นไงผมไม่เอาภาษาไทย ให้ผมเลือกภาษาอังกฤษอย่างเดียว Hello Elvis Presley How are you? I'm fine, thank you, and you? So nice seeing you. Period. New line. New line. Spider-Man is cool. Period. Batman is crap. Period. New line. New line. Avenger. Avengers. The Avengers. I'm so tired of. Period. It is funny.
ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ได้เลยนะครับ ผมคิดว่า น่าสนใจครับ